พามายามเบ็ดจ้า มื้อนี้ใส่แต่เว็น ใส่เหยื่อเขียด เหยื่อเขียดจ้ะ ใส่แต่ยังมีแดดเลยมื้อนี้ เขียดเพิ่นว่าให้ใส่แต่เว็น
โอ้ กินเลิกขนาด
ใส่เหยื่อเขียดเด้อจ้ะ ใส่แต่เว็นแน่ เพิ่นว่าใส่แต่เว็น เลิกโรงเรียนมาก็นำก้นพ่อมาเลย ลูกสาว หลุดขนาด
มีสมุน
มีสมุนมาพร้อม
เบิดเหยื่อแล้ว เอามาพี้เลย
เจอบูดอยู่กูเขียด
แอะ
โอ้ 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 โอ้
สวย ใสสวย
สวยๆ เลย
อุ๊ย
โอเค
แบ็ค
อุ้ย ลึก ลึก ลึก
แบ็ค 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 แบ็ค
กินเลิกขนาด
ปลดบ่ได้ เอามือตัดสาย
ฟังเสียงเด้อจ้า ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงคันโกงโคงโหน่งเลยจ้าพี่น้อง
อุ๊ย
ค่อยๆ ค่ะ นาน
แบ็ค แบ็ค
เอ๊ะ หลุดแล้ว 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 คุบ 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 นาน
อ้าว
โอเคจ้า อุ้ย มั่งขนาด ถือถุงเองเลย เป็นจังใด มีบ่ โอ้ มีอยู่เด้อ โซ่เบิง โซ่เบิง โซ่ให้พี่น้องเบิ่งแน่ น้องปั๊มมี่เด้อจ้า
เอาตัวนี้
หลังโกงโกง
เห็นโตปลา
เห็นโตปลาเพิ่นว่า เอาเบิ่ง
แม่เกือบหลุด
นาน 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 หลุด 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 พ่อจ้า หลุด หลุด หลุด
โอ้
เหยื่อที่เฮาใส่เด้อจ้ะ
เป็นปิง เป็นยังพอ
จักเด็กจะเขาเอิ่นหยัง
ทาก
ทาก จับมาในไหยาง มื้อนี้ใส่เหยื่อเขียดกับเหยื่ออันนี้ละถาดนี่ละทากนี่ละจ้ะ รอบต่อไปก็สิใส่เหยื่อขี้กระเดือน
เหยื่อเบิดเลย
เหยื่อเบิด <laughs>
หาขี้กระเดือนใครอยู่โอ้ย
โอ้
ใครอยู่ยังเว้นอยู่
พูน ม่วนแฮง
เหยื่อ
หาขี้กระเดือนจ้ะ หาแบบใหม่ใส่แฟบ
หาด่วนๆ
หาด่วนๆบ่ลุ้นกันว่าสิมีบ่
ไม่มีเลย ไม่มีจัก
อ๋อ
ลาดหาอย่างดิ ลาดน้ำแฟบ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง สองโตแล้วเอาถังมาลูกเอาถังมา โอ้โอ้ โอ้โอ้
นี่มาแล้ว
โอ้โอ้ช่วยกันลูกช่วยกันมันสิหลุดไปไว้ อ้าว นี่นี่ตัวหนึ่งจ้าตัวหนึ่ง เอ้ยหลุดหลุดหลุด
ดึงค่อย
ดึงเดี๋ยว เพราะแม่บ่ต้องดึงถ้าให้มันขึ้นมาเลย
ดึง โยโย่ไว้ มันเบิดแห้งมันก็สู้เฮาบ่ได้
อุ้ย
เป็นสามตัว
นี่โอ๊ยบ่แม่น ไม่ใช่
อ้าวขึ้นแล้วจ้า
ตัวยักษ์
ขึ้นแล้ว
ดีๆตัวนึง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย
ในป่า
อุ้ยเหยียบ
อ้าว จ้า ได้ซ้ำนี่ละ
อืม
จากเอาแฟบต่อเอาฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยพุ่น ฟ้าแลมาแล้วสิได้ใส่อีกบ่ดอก
ฝนตกสิพาไปเบิ่งตอนดอก
ฝนตกสิพาไปเบิ่งตอนบาดนี้
เบิ่งตอนเบิ่งลี
อ้าว หลังนี่โกงแล้ว รอบค่ำเด้อจ้า เพิ่นย่างกาย
เปลี่ยนเหยื่อบัด
เปลี่ยนเหยื่อ ฮะ ดินยิบยิบเลยพุ่น กระสัง กระสังไง ปลาหยังล่ะ
ปลาช่อน
เออ
สวย
รอบเด็กรอบเด็กบ่แม่นรอบเด็กดอกรอบแรกนี่ละรอบค่ำ โอเค คันโกงถืกหรือว่าของ
อยู่บ่ ของ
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 ของ เหลือแต่หมากเบ็ด โอ้ย เปลี่ยนเลย เอ้า ตีงเลยค่ะนี่
5 บาท
คันโกงเลย คอยเด้อจ้า เฮ้อ หัก หัก
พ่อขึ้นบ่ได้
เบิ่ง เบิ่ง
บ่ได้ บ่ได้ ให้พ่อเฮ็ด
เป็นหยังลูก
มันของกับอันนั้น เห็นหัวโตปลา
จุ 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 จุ
มันของกับกอเขา
อยู่ไหน จับไปเลยเป็นหยัง
จับเอาเลยคันเห็น อ้าว เพิ่นว่าเห็นหัวโตปลา โอ้ย หลุดจ้อย คุบ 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 โอ้ย
เอาไหม เอาไหม
มา อย่าไปคว้ามา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
เอาไหม
ปาม ปาม ขึ้นมาค่ะ พ่อเพิ่นบอกลูกเพิ่นว่าโกงคงโหน พร้อมผู้ติดตาม
ค่อย
ๆ มันกอบ่ล่ะค่ะ
ปลาเสีย
ปลาหาย โอ้ย ยังอยู่ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ขึ้นมาไปเลยแหละ
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุก
โอเค